คุณรู้ไหมว่า คนที่มีสติดี มีอายุยืนกว่าคนทั่วไป ถึง เจ็ดถึงสิบห้า ปี และที่น่าแปลกใจกว่านั้นคือ การฝึกสติแค่วันละ สิบ นาที สามารถลดความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ โรคเบาหวาน และโรคมะเร็งได้อย่างชัดเจน วันนี้มาแบ่งปัน เจ็ด วิธีฝึกสติแบบง่ายๆ ที่คุณทำได้ทุกวัน เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง จิตใจสงบ และอายุยืนยาว วิธีที่ หนึ่ง การหายใจอย่างมีสติ อย่าคิดว่าการหายใจเป็นเรื่องธรรมดา เพราะการหายใจอย่างมีสติ คือยาวิเศษที่ไม่มีราคา เริ่มง่ายๆ แค่หายใจเข้า สี่ จังหวะ กลั้นหายใจ สี่ จังหวะ หายใจออก หก จังหวะ ทำแบบนี้วันละ ห้าถึงสิบห้า นาทีเท่านั้น เมื่อหายใจแบบนี้อย่างสม่ำเสมอ ระบบประสาทจะสงบลง ความดันโลหิตลดลง หัวใจทำงานได้ดีขึ้น และที่สำคัญคือ ฮอร์โมนความเครียดจะลดลงอย่างเห็นได้ชัด วิธีที่ สอง กินข้าวด้วยสติ หลายคนกินข้าวไปดูโทรศัพท์ไป ดูทีวีไป แต่ถ้าอยากสุขภาพดี ต้องหันมากินข้าวด้วยสติ เคี้ยวช้าๆ รู้รสชาติของอาหาร สังเกตความหวาน ความเค็ม ความหอม การกินแบบนี้จะช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีกว่า ดูดซึมสารอาหารได้เต็มที่ และที่สำคัญคือ จะรู้จักอิ่มไม่กินมากเกินไป นอกจากนี้การใส่ใจกับอาหารที่กิน ยังช่วยให้เลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้น เพราะจะรู้สึกได้ว่าอาหารไหนทำให้ร่างกายรู้สึกดี อาหารไหนทำให้เหนื่อยล้า วิธีที่ สาม เดินด้วยสติ การเดินเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน แต่การเดินด้วยสติจะให้ประโยชน์เพิ่มขึ้นหลายเท่า เวลาเดินให้สนใจการก้าว สนใจความรู้สึกของเท้าที่สัมผัสพื้น สังเกตลมที่พัดผ่าน ฟังเสียงรอบตัว ดมกลิ่นต่างๆที่ลอยผ่านมา การเดินแบบนี้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีต่อวัน จะช่วยลดความเครียด เพิ่มการไหลเวียนของเลือด กระตุ้นการทำงานของสมอง และที่สำคัญคือช่วยให้นอนหลับสนิท วิธีที่ สี่ สติก่อนนอน หลายคนมีปัญหานอนไม่หลับ หรือนอนแล้วไม่สดชื่น สาเหตุส่วนใหญ่มาจากจิตใจที่ไม่สงบก่อนเข้านอน ก่อนนอน สิบห้าถึงสามสิบ นาที ให้นั่งหรือนอนในท่าที่สบาย ปิดตา แล้วสำรวจร่างกายจากศีรษะจรดเท้า สังเกตว่าส่วนไหนตึง ส่วนไหนเจ็บ แล้วค่อยๆผ่อนคลาย หรืออีกวิธีหนึ่งคือ นึกถึงสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย เช่น ได้กินข้าวอร่อย ได้เจอเพื่อนเก่า ลูกหลานโทรมาคุย การทำแบบนี้จะช่วยให้จิตใจสงบ การนอนหลับดีขึ้น และร่างกายจะได้ซ่อมแซมตัวเองได้เต็มที่ วิธีที่ หก สติกับอารมณ์ คนเราจะมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเป็นเรื่องธรรมดา แต่คนที่มีสติจะรู้จักจัดการกับอารมณ์ได้ดี เวลาโกรธ เศร้า กังวล อย่าเก็บกด อย่าปล่อยให้ระเบิด แต่ให้หยุดสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้รู้สึกยังไง ทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ และจะจัดการยังไง การรู้จักอารมณ์ตัวเอง และรู้จักจัดการอารมณ์ จะช่วยลดความเครียด ลดการอักเสบในร่างกาย และป้องกันโรคที่เกิดจากความเครียดได้มากมาย วิธีที่ เจ็ด สติกับธรรมชาติ ธรรมชาติคือครูที่ดีที่สุดในการสอนสติ ลองนั่งดูต้นไม้ สังเกตใบไม้ที่โยกไหว ฟังเสียงนกเสียงลม หรือถ้าอยู่ใกล้น้ำก็ฟังเสียงน้ำไหล ดูน้ำที่เคลื่อนไหว การใช้เวลากับธรรมชาติแค่วันละ สิบถึงสิบห้า นาที จะช่วยลดฮอร์โมนความเครียด เพิ่มฮอร์โมนความสุข กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน และทำให้รู้สึกสงบ สดชื่น มีงานวิจัยพบว่าคนที่ใช้เวลากับธรรมชาติเป็นประจำ จะมีความเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้าน้อยกว่า และมีความสุขในชีวิตมากกว่า ข้อควรระวัง การฝึกสติไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ เริ่มจากง่ายๆ วันละห้านาที แล้วค่อยๆ เพิ่มเวลา อย่าบังคับตัวเอง ถ้าวันไหนไม่อยากทำก็ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่ เพราะการฝึกสติต้องทำด้วยใจรักไม่ใช่บังคับ และที่สำคัญ ถ้ามีปัญหาสุขภาพอยู่แล้ว การฝึกสติจะช่วยเสริมแต่ไม่ใช่การรักษา ยังคงต้องดูแลตัวเองตามคำแนะนำแพทย์ การฝึกสติเหมือนการออกกำลังกายให้กับจิตใจ ยิ่งฝึกบ่อย ยิ่งแข็งแรง ยิ่งสามารถรับมือกับปัญหาต่างๆ ได้ดี ลองเริ่มวันนี้เลือกสักวิธีที่ชอบทำดู แล้วจะพบว่าสุขภาพดีขึ้น ใจสงบขึ้น และชีวิตมีความสุขมากขึ้น สุดท้ายอยากให้ลองบอกในคอมเมนต์ว่า วิธีไหนที่คิดว่าทำได้ง่ายที่สุด หรือมีวิธีฝึกสติแบบไหนที่เคยลองทำแล้วรู้สึกดี เผื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆของอื่น